579
ถ้าฝันจั่งซี้มันสิมักออก91ตลอดเลยแหม
บ่
มั่นใจ
เจ้แพรเพิ่นก็มั่นใจของเพิ่น
แม่น
อันนี้เพิ่นเป็น
เป็นความมั่นใจ
ถ้าฝันจั่งซี้
อืม
แต่กี้เล่นหวยหุ้นเนี่ย
อ่า
ถูกซุมื้อเลยน่ะ
อืม
นี่คือเป็นความฝันเพิ่นเนาะ
ค่ะ
จ้ะ
เพิ่นตีตามที่เพิ่นเคยฝัน
อันนี้ก็เพียงแต่เฮาก็เว้าสู่ฟังซื่อๆแต่ว่าเฮาก็เอาของเจ๊แพรนั่นล่ะพี่น้องนะคะนำเสนอเนาะถ้า
ครับ
จังไดมักชอบก็จั่งค่อยเอาเนาะ
พี่น้องมักพี่น้องชอบก็จั่งพิจารณาอีกทีหนึ่งนะคะ
บ่มักบ่ชอบเบิ่งแล้วก็ผ่านๆเนาะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อย่าลืมนะครับว่าตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดนะครับ
เจ๊แพร มักตัวใดที่สุด
ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
มักเก้า มักเก้า
มักเก้า
ทางช่อง
จ้ะ
จับคู่ได้ตัวใดเจ๊แพร
ก็นำเสนอให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ
มักเก้านี่คือ91นั่นล่ะจ้ะ
91ตัวเดียว
91 92 94
91 92 94 โตมา
ค่ะถ้ามักเก้านะ
ครับ
มีอยู่สามตัว 91 92 94 ส่ำนั้นล่ะ
ครับ
ครับ
ค่ะ
ถ้ามีเก้านะ ฉันมักส่ำนั้น
เอาเดี๋ยวขอให้เจ้แพรเว้าความฝันอีกจักรอบเนี่ยนะครับเอาความฝันเอาตรงวันนี้เอาความฝันเอาเน้นๆเลยฝันจังไดครับ
ฝันว่าเจ๊ตังว่าอยากกินกุ้ง
อืม
กับเจ๊หนึ่ง
ค่ะ
บัดนี้ฉันผัดออกไป ไปจับกุ้งได้มากระคุหนึ่ง เอามาให้เพิ่นกิน
ค่ะ
ก็แปลว่า
เป็นกุ้ งฝอยหรือเป็นกุ้งแม่น้ำกุ้งใหญ่
กุ้งฝอย กุ้งฝอย
กุ้งฝอย
กุ้งน้อย
น้อย
จ้ะ ได้เอามาให้เพิ่นกะคุหนึ่ง
ค่ะ
ก็พูดนึกว่า
จ้ะ เพิ่นอยากก็เลยไปจับมาให้
ครับ
อืม
เอ้า คือฝันดีแท้ บ่เคยฝันเห็นจักเที่ยเลยกุ้งนี่ซั้นดอก
ค่ะ อืม
บ่ฝันโดนแล้ว ว่าได้กุ้งน่ะบ่ฝันโดนแล้ว
ครับ
แต่กี้ฝันยามใดออกยามนั้น
ฝันเห็นมาแล้วจับกุ้งนี่นะ
แม่น
อ๋อ
ตีเป็นตัวใดครับเก็บ
91อย่างเดียวเลย
91อย่างเดียว
ถ้าฝันจั่งซี้มีแต่ออก91
ค่ะ
91
9119เนาะ
91
เจ๊
ถ้าเก้านี่มัก91 92 94
อืม
สามตัว
ค่ะ
อืม
ถ้ามาหลักเก้านะ
ครับอันนี้คือเป็นความฝันของเจ๊แพรเด้อฝันเห็นฝันเห็นเจ๊ตังกับเจ๊หนึ่งอยากกินกุ้ง
อยาก
เจ๊แพรก็เลยไปจับมาให้นะพี่น้อง
ได้เป็นคู่
ได้เป็นกระคู่
ได้เป็นกะคุเลยเอามาให้เพิ่น
ครับ
รึสิเอาเลขมาให้เพิ่นบุ
เอาโชคไปเพิ่นเด้
อืม
เอาโชคลาภมาให้เพิ่น
เจ๊แพ้ได้หลายนะคะที่เราเว้าถึงความฝันสู่ฟังนะคะ
กุ้ง กุ้งตายบ่
อืม
นะ
กุ้งก็ตายแล้วมันบ่เต้น
อืม
มันก็สิหลายตัวก็สิมีศูนย์เข้ามาเด้บัดนี้
กุ้งเน่า
นี่ล่ะคือกุ้งแบบนี้คือมีแต่91แหม
อ๋อ
อืม
ฝันยามใดมีแต่91
ถ้าเราสิตีไปหลายตัวมันก็ได้หลายตัว
91
มันตายมันต้องเป็นศูนย์หรือเปล่า
มันตีหลายตัวก็ แล้วแต่คนสิตีเอาดอกหวา แต่ว่าเจ๊แพรมักแบบนี้ มักตัวนี้
เจ๊แพรชอบ 591 นะคะ FC นะคะ
เดี๋ยวจะตีเดี๋ยวเขียนเลขความฝันของเจ๊แพรไปก่อน
เดี๋ยวเอาเฉพาะเลขตัวเลขความฝันบัดนี้
เออ
เอาเขียนมาชัดๆเฉพาะความฝัน
เลขความฝันของเจ๊แพร
ค่ะ
ความฝันของเจ๊แพรเนาะ
หมายความว่า คล้ายๆกับว่าเพิ่นอยากเฮ็ดเป็นสองชุดเดี๋ยวนี้เพราะว่าชุดแรกเนี่ยมันจะเป็นลับทาง
เออ
แมน
ไกลลับมีที่มามันจะเป็นขยักหนึ่งชุดหนึ่ง
อืม
แมน
แต่ว่าความฝัน
แล้วก็
ครับ
นี่มันสามารถ
แล้ว
เอาเชิญครับอาจารย์
ตีได้นะคะ แล้วก็
ความฝันเจ๊แพร
เขียนออกมานะคะมันก็จะมี
พี่น้องเพิ่นจะได้
ทั้ง
ตัวที่ชัดเจนขึ้น
ทั้งเจ๊แพรตีให้แล้วก็
แอดมินตีด้วย
แอดมินตี เนาะแล้วก็
แล้วก็ความเหมือนกับว่าเราไปถ่ายคลิปความน่าจะเป็นไปได้
แม่นเพราะว่าลางเที่ยเราอาจจะตีบ่ถูกหรือว่าเจ๊แพรอาจจะตีบ่ถูกก็ได้
หรือว่า
นะครับ
FC เบิ่งเพิ่นฟังเพิ่นอาจจะตีถูกก็ได้
ให้ฟังความฝันแล้วก็ให้ช่วยกันตีเนาะ
ไปตีความฝันของเจ๊แพรกัน
ผู้ใดมักตัวใดตีออกมามักตัวใดก็ค่อยเอาตัวนั้นเนาะ
เอา
ค่ะโอ้กินเป็นยาวแท้พี่น้อง
เอาละครับเอาความฝันของเจ๊แพรนะครับเนาะ
อ่า
พี่น้องก็ลองไล่เลียงเบิ่งลองตีเบิ่งว่าสิตีถือกันคือกันกับเพิ่นบ่นะครับ
เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยว
ส่วนเจ๊แพรมันก็ตีเป็นตัวไหนนะ
เดี๋ยว
91จ้ะ 591
ความ
591นะครับขึ้น591ส่วนที่เจ๊สิตีเป็นตัวไหนก็ลองตีเบิ่งเด้อนะครับ
จ้ะ
อ่ะ
ส่วนน้องเบลตีเป็นไงน้องเบล
น้องเบลตีเป็นตัวไหน
เบล791
น้องเบลตีเป็น 791
อ่ะก็ เขียนไปเจ๊แพรตี 591น้องเบลตี 791 ไอ้องพองตีตัวไหน
ครับ ตีเป็น ครับ พองตีเป็น579
เขียนไปแค่นี้นะ
<chuckles>
ครับ
เป็นหนังมากตั้งแต่
โอ้มันก็วนอยู่ในนั้นล่ะ
ฮะ
มันก็วนอยู่ในนำกันน่ะ
แมน
มากนั่งรู้หาเจ้า
อืม
1กับ7ทดแทนกันได้ป่ะ
หาเจ็ดเก้าหาเจ็ดหนึ่ง
นี่ล่ะ สามตัวนี่สองตัวนี่เพิ่มมาตัดตัวเอง
เลข 1
อืม
เอา
กับเลข7ก็ตัวเดียวกัน
เอาแค่นั้นละเดี๋ยวให้เพิ่นตัดเอา
เขียนตัวเองนะครับเด็กความฝันเนี่ย
เขียนวันที่ให้หน่อยฝันเจ๊แพร
ความฝันเจ๊แพร
อืมเจ๊แพรฝันอ่ะได้คือกัน
ฝันมาจากกุ้งเนาะ
เอารอแป๊บนึงพี่น้องเดี๋ยว
ได้เป็นกระปู
ได้เป็นกะคุ
โชว์ตัวเลขให้เบิ่งนะครับ
เอามาให้เพิ่นกิน
เรื่องงวด06เจ๊แพรกับฝันเนาะ
เออ ฝันว่าศูนย์ให้แฟน
เต็มเต็มเลย
บอก
เออ ฝันศูนย์คัก
เข้า 06เต็มเต็ม
อืม บอกว่าเพิ่นมาถามก็บอกเพิ่น06ตัวเดียวเพิ่นก็พากันถูก
อืม
อันนี้ก็ฝันว่าได้กุ้งให้เพิ่นเอง กุ้งมันก็ตายแล้ว ก็ตี91เลยล่ะ
ความฝันนี่เจ๊แพรมั่นใจที่สุดคือถ้าเป็นสองตัวนี่คือ
91
91
จ้ะ
แต่ว่าถ้าเป็นสามตัวเจ๊แพรตีให้591เนาะส่วนน้องเบลนะครับ
นี่ก็
ตอนนี้สัมภาษณ์ทางสายโทรศัพท์ <laughs> กับ
สัมภาษณ์ทางไลน์ได้เลย
น้องเบลตีให้791เนาะ
ค่ะ
ส่วนไอ้บุญทองตีให้ 579มันก็วนเวียนอยู่ในนี่ล่ะพี่น้องเพราะว่าก็ฝันว่าได้จับกุ้งเนาะ
อ่า
จ้ะจับกุ้ง
อยู่ประมาณนี้หรือว่า FC ท่านใดตีเป็นตัวอื่นได้ก็
จังไดครับ
ลองตี
ที่แน่ๆงวดนี้ความฝันนี่สิมีเก้าแหละ
คอมเมนต์มานะครับเนาะ
จ้ะ
นะเอาโชว์
จั่งใดก็มีเก้า
ฮะ
จั่งใดก็มีเก้า
เดี๋ยว
จังไดครับพี่เก่า
จ้ะ
ในความฝันเจ้านี่เจ้ามั่นใจตัวใดต้องมีตัวใด
91 ค่ะ
91
91ตัวเดียว
โอเค
เอาโชว์เลย
เลขลัก เลขลัก
เรียบร้อยแล้วมีแค่นี้แหละอันนั้นยังอ่ะนี่ความฝันเจ๊แพรนะครับ
นี่เด้อค่ะความฝัน
อันนี้จะเป็นเลขความฝันเด้อพี่น้องเนาะ
ชุดแรกคือเจ๊แพรตีความฝันออกมาเป็น591ชุดที่สองนี่น้องเบลพารวยเนาะ
คือบ่เขียน
ตีความฝันออกมาเป็น
91ให้เลานำแหน่ตัดสองตัวแหม91นี่แหมเลามั่นใจ91
โอ้ยให้เขียน91 บ่
คือบ่เขียน
เขียนกัน
จ้า
เป็นพิเศษบ่คะ
นั่นเป็นพิเศษเขียนพิเศษให้ 91แล้ววงกลมเลยสีแดง
เพราะว่า เพราะว่าเลาว่าจั่งใดก็91นะแต่ว่าหลักร้อยนี่เรายังสงสัยอยู่
มาเขียน 91 แล้วก็วงกลมไว้บ่ เดี๋ยว FC สิบ่รู้จักตัดอีกตัดให้เพิ่นโตเน้นๆได้91
แม่น
เพื่อ FC ฟังแล้ว
เอา
เพราะว่า
จำบ่ได้แคปหน้าจอเห็นชัดเลย91
หลัก เออ
91ตัวเดียว
ตัวใหญ่ๆเลยครับ
เอาสีแดงๆเลย
เอาสีแดงไง
หลัก
สีแดงๆ
หลักร้อยนะเรายังสงสัยอยู่นะหลักร้อยยังสงสัยอยู่แต่ว่าที่แน่ๆน่ะ91เลาว่าแน่นอนแต่ว่าหลักร้อยนี่มันยังสงสัยนะ
โอเค แม่นเขียนให้แล้ว
อืม
วงกลม
นี่อ่ะ
ด้วยสีน้ำเงินโชว์ตัวเลขสุดท้าย
ว่าสิหาซื้อลอตเตอรี่อยู่เดะ
อ่า
แม่น
ห่วย91นี่ว่าสิบ่ซื้อดอกเด้ทะเบียนรถนี่
ออกอีกแล้ว
ยามซื้อยามใดมันบ่ออกนะ
บาทมาอีกแล้ว
ว่าสิหาซื้อลอตเตอรี่อยู่เดะนี่
เขาซื้อบ่หัน
มาอีกแล
แดงจึ้ง้คือบาทนี้
ว
สิได้ซื้อนำตัวบาดนี้โอ
91
เออคืองามแท้
เคจะไปแคปได้ก็ไปดูเลยนะครับ
อันนี้ฝันเนาะอันนี้เลขฝันอย่างบ่เกี่ยวกับเลขอันลับมีที่มาไอ้วิ่งล้านเปอร์เซ็นต์คนละส่วนกันนะคะนี่เป็นเลขฝันอย่างเดียว
แม่นฝันจ้า บ่
ฝันอย่างเดียวจ้า
ในส่วนนี้เป็นส่วนของเจ๊แพรฝันนะครับโอเคพี่น้อง
ฝันก็เล่าให้ฟัง
แต่ว่า
ครับนะครับ
แล้วเนาะ อันนี้คือหลายคนตีนะคะหรือว่า
อืม
FC อยากลองตีเบิ่งก็ลองพิจารณาเบิ่ง
ฟังความฝันแล้วก็ตีเอาเนาะ
แม่นแต่ว่าเจ๊แพรเรามั่นใจแต่เด้อ91
เรามั่นใจว่านี่91อย่าลืมกลับด้วยนะ9119ไปบนไปล่างด้วยนะครับ
ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายเนาะเจ๊แพรเนาะทั้งความฝันทั้งเลขลับมีที่มาเนาะครับเนาะ
จ้า จ้า บ่ฝันโดนแล้วเดะจ้า
ครับ
ประมาณดูแล้ว
ครับ
บ่ฝันโดนแล้ว
เจ๊ตังสิได้กินกุ้งงวดนี้ล่ะบ่เอากุ้งฝอยเด้อกุ้ง
<laughs>
ตะโกมังกร
ใหญ่
<laughs>
โอเคครับก็
โอเคค่ะ
สุดท้ายก็คงจะเป็นเพียงแนวทางนะครับเดี๋ยว FC มันถือว่าจังซั่นจังซี่เนาะก็จังใดก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทางช่องก็นำเสนอให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับสุดท้ายก็ขอบคุณเจ๊แพรนะครับ
ใช้สติใช้วิจารณญาณเนาะ จ้ะ เจ๊แพรนะคะ
ครับขอบคุณครับ
ที่ให้แนวทางครับสวัสดีครับ
ค่ะที่แบ่งปันความฝันให้ฟังค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
โชคๆมันๆเด้อ
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ